มาจ้า วันนี้แม่เบียร์จะมาแจก Oatmeal Banana Cake Healthy นะคะ สูตรนี้รับรองว่าสาวที่ชอบกินขนมแบบแม่ต้องรักเลยแหละ อันดับแรกนะคะ ต้องมีกล้วยงอมๆนะคะ จะเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมก็ได้นะคะ อันนี้กล้วยที่แม่ใช้จะไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณ 4-5 ลูก ตามด้วย oatmeal บดละเอียด 2 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ ใครจะใช้เป็นเม็ดเป็นแผ่นก็ได้นะคะ ข้าวโอ๊ต จากนั้นไข่ไก่สด 2 ฟองเบอร์ 2 นะคะ ก็ขยี้ขยี้นิดนึงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อไปตามด้วยเกลือนะคะ เศษ 1 ส่วน 2 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา 2 ช้อนชานะคะ อันนี้บ้านไหนมีก็ใส่ บ้านไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ากล้วยของเราก็หอมอยู่แล้ว ต่อไปตามด้วยธัญพืชตามชอบนะคะ อันนี้แม่ก็จะใส่เป็นธัญพืชรวมนะคะ แล้วก็เชียซีดนะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์มากๆ ใครจะใส่ก็ได้ตามใจเลย ต่อไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของแม่ใส่ 2 ฝาหรือประมาณ 2 ช้อนชานั่นเอง เทใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามชอบตามสไตล์ของแต่ละคนเลย จะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ขนมอร่อยๆนะคะ เอาไว้กินเป็นมื้อเช้า หรือมื้อพักเบรกที่เราอยากทานของว่างนะคะ ต่อไปก็มาดูหลังจากอบเสร็จกันนะคะ เมนูนี้แนะนำสาวๆเอาไปทำกันได้เลยค่ะ